นึกว่า
ทำอะไรอ่ะ
อย่างนั้นมันก็ดี
สวัสดีครับ มื้อค่ำคืนนี้ก็
ผัดพริก
สปาเกตตี้ สปาเกตตี้ผัดขี้เมา
<laughs> สปาเกตตี้หอยลาย สปาเกตตี้หอยลายกับไอ้ปลาหมึกนะครับหรือสปาเกตตี้ขี้เมาหรือว่า
พริก
หรือผัดกะเพราใส่เส้นนะครับ
สวยมาก
<laughs> แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไง นี่ส่วนผสมนะครับ ผัวเบื่อนะครับ ก็คือหอยลาย
อันนี้พริกสด
ปลาหมึกนี่ สปาเกตตี้นะครับ
ล้างยังอันนี้ล้างยัง
ยังไม่ล้างเลย
โหระพานี่นะครับ
ไม่งั้นมันผัดไม่ได้
อะไร
ยูไม่ใช่ขนม
เผ็ดมากมุสลิมกินไม่ได้เผ็ด
มันไม่ใช่ขนม
ฮะ
ไม่เผ็ด
แหนมแหนม
แหนม
อ๋อไหนกินปะเนี่ยเดี๋ยวน้ำใส่นี่กินไป
ไม่ใช่อะไรวะ
มีอะไรไม่ดี
มันยังไงวะยัง กินเข้าไปเลยมันมีพริกอยู่ข้างในอร่อย อร่อยอันนี้อร่อยไม่ค่อยชอบ
ถ้าคนทำกับข้าวอร่อยเขาต้องจามนะ เวลาผัดพริกอะ
ไม่มีอาจารย์เลย เงียบ
อร่อยเกินจะทำ เฉยเฉยเดี๋ยว
ไม่กิน
ไอ้ที่ก็จามหน่อยจามแหนม
พี่ช่วย เวียบขี้
ไม่มีลูกมือด้วยแล้วก่อนให้ให้มันหอมก่อน
แกะ
เดี๋ยวบางกล้องหมดนู่น
อร่อยไหม
มันไม่เห็นหน้าขาวพี่เลยอ่ะพี่บอกหน้าจะขาว
หืมขาวตายหอยเลย
เอาสั้นไปไหนลูก
ลูกมือ หอย ลายนี่ลวกไปแล้วนะครับ
แค่นี้มันไม่มีตังค์
เอาซ่อมให้ซ่อมให้
มันเอาออกไม่ได้
เหรอเออเครื่องนี้มันไม่มีตังค์
นี่นะจอม
ที่มันไม่เติมหรอกเดี๋ยวหนูเล่นหมด
ปรุงรสเลย
เป็นเครื่องไหนของป๋าไม่เติมเลยเหรอมั้ง
มามากินฟูมูลนะน่าหลับจะได้นอนมุสลิมเหรอ
ไม่เติมของป๋ายี่สิบบาท
หลับเดือน นี่ก่อน
โอ้ยเยอะพอแล้ว
โอ้ใส่ปลาหมึกด้วยนะปลาหมึกไม่เอา
ลบลบลบ
กินปลาหมึก
ให้ลูกแม่ยก
เจ็บปวด
เอามานะ พอกวดเลยนะ อีกมาแล้ว
หอมดิ อืม ไปกินปลาหมึกจริงอ่ะปลาหมึกอ่ะ
มาชิมดิ
มายืนให้กำลังใจแล้วติดกระทะเลยเอาหน้าเข้าไปที่กระทะไหม
<laughs> มาชิมดิ
เอาตัวเลย เยอะ
อร่อยแน่งานนี้
ใจเย็น ไปเอาช้อนมาหน่อยช้อนนั่น
โอ้ยอย่างนั้นน่ะอร่อยนั่นแหละโอ้กินกันแหก
เส้นมันนิ่มไปหน่อย
กินกันแหกหม้อแหกกระทะเลยน่ะ
ยังใส่ครบเลยอะไร
นี่ปลาหมึกมีมันจะกินอะไรนี่ปลาหมึกไม่เอา
รอให้มันเดือดอีกก่อนให้มันเดือดอีกนิดนึงเดี๋ยวต้องเติมอีกหน่อยเพราะว่าตอนใส่เส้น
เอาพริกป่นมาใส่ดิ
ต้องให้มันออกรสใช่ไหม
เอาพริกป่นมาใส่
โอเคละ
อืมอร่อยเลยใช่ป่ะ
เส้นมันเล็กไง
อืมขนาดยังไม่ทันชิมเลย
เล็กไปเนาะ ที่เรากินนั่นใหญ่
เอาพริกป่นมาใส่ดิ
อืม
ดีกว่านะ
มันดีแล้ว
เป๊ะมากอ่ะ
อันนี้มันเหมือนเส้นหมี่
อืม
เดี๋ยวต้องเติมน้ำปลานิดเพราะว่าเดี๋ยวใส่เส้นมันจะจืด
มากกว่า
นี่นะครับ ก็เดือดปุ๊บเดี๋ยวจะใส่เส้นแล้วนะครับเนี่ย ก็
ล้างยังแก้วอ่ะ
ใส่เส้นเลยมันจะล้นกระทะแล้วเนี่ย
ไม่ร้อนไม่ร้อน
เยอะมากอ่ะเอาใส่ถาดกินกันเลยไหม
อืมเอาไว้ให้
อยากมีส่วนร่วมให้เขามีส่วนร่วมนิดนึงนะคน
แล้วก็จะกระทะคว่ำ
กระทะความอดกินด้วย
พาลูกยายไง นั่งล้อมวงกินกัน
ก็ไม่มีผ้าจับหู
เออหล่นนะเนี่ย
ฮะ
มีมีมี
อันนั้นไม่มีหูจับเอาผ้าจับแล้วกัน
แล้วก็ใน
อ่ะ
เออต้องจับไว้อันนึงอย่างนี้
ใส่พริก ทำไมดูเก้ๆกัง
เย้มันร้อน
แก้ตรงไหน
ๆนี่ครับใส่พริกใส่
พริกไทยอ่อน
พริกไทยอ่อนเลยนะครับ
เอฟกุ๊กสองกุ๊กเอฟสองเอฟ
ไม่ลงรอยกันเลยสองคนเนี่ย
ทะเลาะกันอยู่ ไม่รู้ไม่ปรึกษากันซะก่อนนะ
ไม่ลงตัว
ก่อนจะ
แต่ละคนคนละสูตรเลยแยกกระทะผัดตอนแรกก็ดี
ไม่ลงตัว
อยากให้ดูใกล้ๆสุดนะครับนะครับ
แล้วเขาผัดไม่เผ็ดไม่ใช่เหรอ
โห ระพานะครับ
อันนี้เขาผัดไม่เผ็ดของแม่อะ
ใส่ปุ๊บมันจะหอมมาก
ไม่ใส่เลย
อุ้ยแมง
แล้วพามันน้อยเช้าเก็บผัดผัดไอ้นั่นแล้วมา
บอกเขาทำไมล่ะเขาถ่ายอยู่
เหรอ
เถียง
รู้กัน
เสียงแม่มารีเขาได้ยินกันทั่วประเทศละ
เอาไปก่อน แหนมอร่อย
เขารู้จักกันทั่วประเทศใช่ไหม
แม่มารีเขาจักกันทั่วประเทศละ
แหนมเห็ด แม่เน็ตไอดอล
เอาไทย
นี่นะครับตรงนี้แสงไม่พอก็ต้องมีสปอตไลท์ช่วยนะครับ
ซื้ออันเล็กไปไหม
ผัดกินทั้งตำบลมาวันเนี้ย เยอะมาก
ทำปูเลย ช่วยน้ำเพื่อนตาตาเป็นกรอบ
ใหญ่มากอ่ะดูกันใกล้ๆนะครับ
ฉันช่วยนะหัวใจไปในปานฉันได้บริจาคที่เซเว่นนะ
นี่
อุ่นแล้วนะเนี่ยเออ
มันบังเงา
บอกเลย
ให้มันคนก่อน
นี่
ร้อยหนึ่ง
สีสันเป็นไงบ้างครับสวยงาม
กินยังเลยไหมเขาออกทีวีออกตั้งห้าร้อย
น่ากินไหม ต่อคิวต่อคิวปลาหมึกด้วยใช่ไหม
แล้วอันเนี้ยต้องไปหาอะไรใส่มัน
เอ่อปลาหมึก
เน้นปลาหมึกหรือเน้นหอย
เน้นปลาหมึก
อืม
หอยหน่อยเดียว
เออนั่นต้มยังมีอ่ะต้ม
เอาเดินหมึกกับหอยไม่เอาสิ เอาพอ
โอเคพอกัน
อืม อ้าวใครอีกเหลือกี่คนมาอาจารย์นะอาจารย์เลย
เดี๋ยวฮาริยะ นี่ไงของฮาริมะไปแล้ว
อ่ะ
นั่นไงของหนู
เฮ้ยถ้วยเนี้ยมันมันไม่ได้กินในถ้วยนะไปคลุกได้ไหมนี่ก็ลินไม่กินใช่ไหม
ของหนูของแม่หนู มาไปนั่งกินไปนี่มาเลิกไปแล้ว